20 ปีที่ดูแลแม่ทุกวันทุกคืน พังพินาศในแค่ 3 วันที่น้องสาวกลับมา พี่นิดอายุ 52 ปี ใช้ชีวิตอยู่กับแม่ที่ป่วยอัมพาตตั้งแต่พ่อเสีย เธอเป็นคนเดียวที่อยู่ข้างแม่ตลอดเวลา ส่วนน้องสาวชื่อน้ำหนีไปอยู่กรุงเทพตั้งแต่อายุ 20 บอกว่าจะส่งเงินกลับมาดูแลบ้าน แต่ 20 ปีไม่เคยส่งแม้แต่บาทเดียว พี่นิดไม่เคยบ่น เธอทำทุกอย่างเพื่อแม่ ขายของออนไลน์ ทำขนม รับจ้างเย็บผ้า ทุกบาททุกสตางค์เก็บไว้ซื้อยาและจ่ายค่าหมอ หนูดูแลแม่นะคะน้ำ พี่ไม่ต้องกังวล นี่คือข้อความสุดท้ายที่น้ำส่งมาเมื่อ 15 ปีที่แล้ว แต่เรื่องมันยิ่งกว่านั้น เมื่อ 3 เดือนก่อน แม่เริ่มอาการหนัก พี่นิดโทรหาน้ำ แม่อาจจะไม่ไหวแล้ว น้องกลับมาเจอแม่ก่อนได้ไหม น้ำรีบกลับมาทันที พร้อมผู้ชายที่พี่นิดไม่เคยรู้จัก แต่งตัวหรูหรา ขับรถคันใหม่ พี่นิด หนูกลับมาดูแลแม่เองแล้ว พี่พักผ่อนไปก่อนนะ พี่นิดดีใจ คิดว่าน้องกลับมาช่วยแบ่งเบาภาระ เธอจึงยอมถอยออกมาให้น้ำได้อยู่ใกล้แม่ แต่เพียง 3 วัน น้ำพาทนายความมาบ้าน พร้อมเอกสารมากมาย แม่เซ็นยกบ้านและที่ดินให้หนูแล้วค่ะพี่ แม่บอกว่าพี่ดูแลมานานคงเหนื่อยแล้ว พี่นิดตัวสั่น แม่อัมพาตมา 10 ปี เซ็นเอกสารไม่ได้ ความจริงเปิดเผย น้ำปลอมลายเซ็นแม่ และวางแผนมานาน รอให้แม่ป่วยหนักจนพูดไม่ได้ แต่ยังไม่หมดเท่านั้น น้ำยังกล้าพูดต่อหน้าญาติญาติๆพี่นิดดูแลแม่เพราะหวังมรดก ตอนนี้หนูกลับมาแล้ว พี่ไปได้แล้ว 20 ปี พี่นิดเช็ดตัวแม่ ป้อนข้าว พาไปหาหมอ น้ำกลับใส่ร้ายว่าเธอหวังมรดก พี่นิดร้องไห้ แต่น้ำไล่เธอออกจากบ้านทันที บ้านนี้เป็นของหนู พี่ไปเช่าห้องเอาเองนะคะ ความชั่วไม่มีวันชนะความดี ลูกชายพี่นิดเป็นตำรวจ ขอให้ตรวจสอบเอกสาร พบว่าลายเซ็นปลอมจริง ที่สำคัญยิ่งกว่านั้น แม่ทำพินัยกรรมไว้ตั้งแต่ 5 ปีก่อน ฝากไว้กับทนายของครอบครัว ยกทุกอย่างให้พี่นิดคนเดียว ลูกนิดดูแลแม่มาตลอด แม่ไม่ลืม ส่วนน้ำที่ทิ้งแม่ไป แม่ไม่มีอะไรให้ น้ำถูกจับข้อหาปลอมเอกสาร ผู้ชายที่มาด้วยทิ้งเธอทันทีที่รู้ว่าไม่ได้มรดก วันนี้พี่นิดยังคงดูแลแม่ทุกวัน แม่อาการดีขึ้นเพราะไม่ต้องเครียด ส่วนน้ำต้องติดคุก 3 ปี และจ่ายค่าเสียหายให้พี่นิด แม่พูดเบาๆกับพี่นิด แม่เห็นหมดลูก ใครดีใครไม่ดี แม่รู้ บทเรียนวันนี้คือคนที่อยู่กับเราตอนลำบาก คือคนที่รักเราจริง ส่วนคนที่มาเฉพาะเวลามีผลประโยชน์ ระวังให้ดี เพราะพวกเขาไม่ได้มาเพื่อเรา แต่เพราะสิ่งที่เราเป็นเจ้าของ ถ้าคุณมีใครแบบพี่นิดในชีวิต อย่าลืมขอบคุณเขา แชร์เรื่องนี้เพื่อเตือนคนที่กำลังถูกเอาเปรียบ เพราะความจริงสักวันหนึ่งจะถูกเปิดเผยเอง